รีวิวรถ1นาทีวันนี้ขอเสนอ Chevrolet Captiva 2.4 LS นะฮะ คันนี้เป็นปี 2011 ที่เด็ดนี่ก็คือผ่อน 0% นะครับ ไม่มีดอกเบี้ย สามารถเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้เลยครับ เดือนหนึ่งประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ เป็นรถลูกค้าเทิร์นมานะฮะ ขายตามสภาพ มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับผม แต่ชนหนักไม่มีแน่นอนครับ ขอไม่เก็บงานนะครับคันนี้ ให้ไปเลยราคาพิเศษครับ ไม่เอาเงินดาวน์ไม่เอาอะไรครับ เอาไปผ่อนต่อเอง ภายในสีดำครับ เรียกไม่ประมาณ 200,000 ครับผม รถสวยๆ คันใหญ่ๆ น่าใช้นะครับ นี่เลย เก็บสัมภาระท้ายรถใหญ่โตครับ รถ7ที่นั่งที่น่าใช้รุ่นหนึ่งนะครับผม สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ